สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 17 ธันวาคม 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามองกรอบโดยรวมยังคงอิงทางบวกนะคะ ถึงแม้เมื่อวานนี้จะพบว่าตลาดค่อนข้างมีความผันผวนเยอะนะคะ อยู่ทั้งในแดนบวกแดนลบนะคะ สลับกันไปนะคะ แต่สุดท้ายแล้วสามารถที่จะประคองตัวปิดเหนือบริเวณ 1,480 จุดได้นะคะ ตรงนี้ทำให้เรายัง maintain outlook ที่มองว่าแนวโน้มทางขาขึ้นยังไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ประเด็นในระยะสั้นที่เข้ามาวันนี้นะคะ ก็คงเป็นผลการประชุม FOMC ของเฟดนะคะ ที่ประชุม 2 วันนะคะที่ผ่านมานะคะ ก็ ผลก็คือเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะคะ ว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับใกล้ศูนย์นะคะ คือ 0 ถึง 0.25% ต่อปีนะคะ แล้วก็ ยังคงมีการยืนยันให้คำมั่นในเรื่องของการใช้เครื่องมือทางด้านการเงินทุกชนิดนะคะ ที่จะสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะ คงวงเงินการซื้อพันธบัตรตามมาตรการ QE เอาไว้ที่เดิมนะคะ 120,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะคะ ก็เป็นไปตามเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีประเด็นที่ดีขึ้นนิดนึงก็คือเรื่องของการคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ในปีนี้ปีหน้าที่ดีกว่าการคาดการณ์ในครั้งที่ผ่านมานะคะ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้คาดว่าจะติดลบประมาณ 3.7% นะคะ ตอนนี้บอกจะลบประมาณแค่ 2.4% ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของปีหน้านะคะ คาดจะขยายตัว 4.2% ซึ่งดีกว่าการขยายตัวที่คาดการณ์ครั้งที่แล้วที่ 4% นะคะ ก็ถือว่าเป็น sentiment เชิงบวกจากภายนอกนะคะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนค่านะคะ บาทก็อาจจะมีการแข็งค่าขึ้นมายังสนับสนุนในแง่ของ Fund Flow นะคะ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนปลายปีแล้วนะคะ ในเรื่องของ flow ที่จะเข้ามาสนับสนุนตัวภาพรวมของตลาดนะคะ ที่ไหลเข้ามาใน emerging market ของเรานะคะ ก็ในส่วนของประเด็น ที่เข้ามานะคะ อีกอันนึงที่ หลายฝ่ายอาจจะจับตามองเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของ การที่สหรัฐจะพิจารณาการขึ้นบัญชีดำ ตัวหลายๆประเทศนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแทรกแซงค่าเงินนะคะ ซึ่งไทยเนี่ยติด list ไปด้วยนะคะ ครั้งที่แล้วว่าอยู่ในกลุ่มที่สหรัฐเนี่ยกำลังเล็งอยู่ เพราะว่าเขามีเงื่อนไขในการเข้าเกณฑ์ว่าจะ ประเทศที่จะถือว่าถูกแบ็คลิสต์เนี่ยก็คือมีการเกินดุลการค้าของสหรัฐนะคะ มากกว่า 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ เกินดุลบัญชีเดินสะพัดมากกว่า 2% ของ GDP แล้วก็ธนาคารกลางมีการเข้าแทรกแซงค่าเงินนะคะ เข้าซื้อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเกินกว่า 2% ของ GDP ซึ่งดูเหมือนว่าไทยจะติด list ไปแล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อมีการพิจารณานะคะ เมื่อวานนี้มีการประกาศผลการพิจารณาออกมาปรากฏว่าไทยรอดนะคะ ไทยไม่โดนขึ้นบัญชีดำนะคะ ในขณะที่ประเทศที่ถูกขึ้นบัญชีดำนะคะ ก็จะเป็นเวียดนามแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถูกเข้าข่ายเรื่องของการแทรกแซงค่าเงินนะคะ ซึ่งมีผลกระทบตามมาแน่นอนก็คือ จะมีเรื่องของการตอบโต้โดยใช้มาตรการภาษีนะคะก็จะมีการขึ้นภาษีนำเข้ายางรถยนต์จากเวียดนามนะคะเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะคะจริงประกาศไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะก็น่าจะมีการเรียกเก็บเรื่องของภาษีนำเข้านะคะประมาณ 6-10% เป็นตัวเลขกลมๆนะคะคิดว่าน่าจะประมาณ 6.23 ถึง 10.08% นะคะสำหรับเวียดนามนะคะส่วนไทยไต้หวันแล้วก็อินเดียเนี่ยถูกลอดจากการขึ้นบัญชีดำในรอบนี้แต่ว่าถูกจัดเข้าไปอยู่ใน watch list นะคะก็คือเขายังเฝ้าระวังจับตาดูอยู่กำลังจับตามองเพราะว่ามองว่าอาจจะมีการใช้มาตรการในการลดค่าเงิน เทียบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะเขาก็ถือว่าเราอยู่ใน watch list นะคะซึ่งใน watch list เนี่ยมีหลายประเทศนะคะก็มีจีนญี่ปุ่นตัวเกาหลีใต้มาเลเซียสิงคโปร์อิตาลีแล้วก็เยอรมนีก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าระยะสั้นตรงนี้เรารอดก่อนนะคะไม่ได้ถูกแบ็คลิสต์นะคะ โดยรวมเลยมอง sentiment ค่อนข้างอิงทางบวกแล้วก็จากภายในของเราเองเนี่ยมีการประกาศปรับตัวหลักทรัพย์ที่เข้าไปคำนวณดัชนีรอบใหม่นะคะสำหรับ Set 50 Set 100นะคะก็น่าจะเป็นไปตามที่ตลาดคาดในช่วงก่อนหน้านี้จะมี effective ในช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้านะคะหุ้นที่เข้า Set 50นะคะก็จะมี BAM นะคะ Com7 แล้วก็ Delta นะคะส่วนตัวที่ถูกปรับออกนะคะก็จะเป็น BPP นะคะ IRPC แล้วก็ WHA นะคะส่วนเซ็ต100นะคะหุ้นที่เข้าสู่การคำนวณนะคะในรอบนี้นะคะก็มี BAM Delta JMart แล้วก็ MBK นะคะส่วนตัวที่ถูกปรับออกก็คือจะเป็น AAV นะคะ PHH นะคะ SGP นะคะแล้วก็ตัว Siri นะคะ หุ้นเด่นประจำวันนะคะในวันนี้เราเลือกมา2ตัวนะคะตัวแรกเป็น AOT นะคะเรามองในเรื่องของเห็น ยอดสะสมของ NVDR นะคะเข้ามาในรอบ5วันทำการนะคะซื้อต่อเนื่องนะคะประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทนะคะก็น่าจะ มองว่าน่าจะมีแรงสะสมจากต่างชาตินะคะแล้วก็มองในประเด็นเรื่องของการได้ประโยชน์ จากพัฒนาการของวัคซีนนะคะที่มีการประกาศออกมาเป็นระยะนะคะตรงนี้โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของ FDA สหรัฐนะคะก็ถือว่า sentiment ในเรื่องของตัวไวรัสเนี่ยตัววัคซีนเนี่ยน่าจะยังคงเข้ามาช่วยหนุนอยู่นะคะสำหรับกลุ่มท่องเที่ยวนะคะเราก็เลือกตัว AOT เข้ามานะคะน่าจะขึ้นช้ากว่าตัวอื่นนะคะส่วน อีกตัวหนึ่งนะคะเราเลือกตัว MK Restaurant เข้ามานะคะ ก็มองในเรื่องของผลบวกจากโครงการช็อปดีมีคืนนะคะก็เป็นหนึ่งใน target ที่คนจะเข้าไปสะสมในเรื่องของตัวคืนภาษี VAT นะคะตรงนี้เพื่อเอาไปลดหย่อนภาษีนะคะก็เรามอง M น่าจะได้ประโยชน์นะคะเราเที่ยวด้วยกันเช่นเดียวกันนะคะสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็มองเรื่องของการบริโภคที่น่าจะมีมากขึ้นนะคะหนุนให้ยอดขายแล้วก็กำไรในไตรมาส 4เนี่ยมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะแล้วก็คาดว่าในปี 64เนี่ยก็จะกลับมาเติบโตได้ก่อนโควิดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็น2ตัวที่เราฝากไว้วันนี้นะคะหุ้นเด่นประจำวันนะคะ AOT แล้วก็ตัว MK Restaurant นะคะส่วนพอร์ตโมเดลของเรานะคะเราถือตัว Major นะคะ JMart แล้วก็ MBK เอาไว้นะคะTechnical Pick วันนี้3ตัวนะคะก็จะ เป็น GFPT นะคะ SysB นะคะแล้วก็ TPIPP ค่ะ
ครับ เมื่อวานก็มี Opp Day นะครับของตัว WICE นะครับ ไตรมาส 4 นะครับแนวโน้มก็ยังดีนะฮะเนื่องจากยังอยู่ในช่วงของ High Season นะครับซึ่งโดยปกติในครึ่งปีหลังนะครับก็จะเป็น High Season นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาส 4 ก็เลยยังมีแนวโน้มที่ดีนะฮะน่าจะต่อเนื่องจากไตรมาส 3 นะครับ โดยสินค้าที่ขนส่งยังดีอยู่เนี่ยก็คือยังคงเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่มีความต้องการสูงนะครับแล้วก็ได้แรงเสริมจากอุตสาหกรรมยานยนต์ที่กลับมาฟื้นตัวนะครับซึ่งในไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะได้เห็นนะครับ การฟื้นตัวของการขนส่งทางทะเลนะฮะที่ปรับตัวดีขึ้น Q on Q ในขณะที่ขนส่งทางอากาศก็ยังคงเป็นตัวที่โดดเด่นนะฮะน่าจะมีรายได้สูงสุดในกลุ่มนะครับส่วนตัว Cross Border นะฮะซึ่งให้บริการโดยตัว ETL นะครับเรามองตัวนี้เนี่ยน่ายังคงเป็นตัวหนุนในไตรมาส 4 นะในปี 64 นะฮะเนื่องจากการให้บริการข้ามพรมแดนเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้มีการเติบโตสูงนะฮะเนื่องจากลูกค้าบางส่วนเนี่ยหันมาใช้บริการนะครับมากขึ้นเนื่องจากค่าขนส่งนะฮะทางด้านอื่นๆนะฮะอย่างที่เราทราบก็คือทางด้าน Air Freight Sea Freight เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยมีลูกค้าหันมาใช้ทางด้าน Cross Border มากขึ้นนะครับรวมถึงในไตจะเริ่มมีการให้บริการ แบบ LTL นะครับหรือเราเรียกว่ารวมของนะฮะก็คือเอา ลูกค้ารายย่อยเนี่ยที่มีของน้อยๆมารวมให้เต็มตู้เพื่อขนส่งนะครับส่วนขนส่งทางอากาศเนี่ยก็ยังคงมองว่ายังคงดีอยู่นะครับโดยสินค้าหลักก็ยังคงเป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่เกี่ยวกับ 5G นะครับที่ปีหน้าน่าจะมีการพัฒนามากขึ้นนะฮะแล้วก็การขนส่งทางทะเลก็ฟื้นตัวตามอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งจากการเติบโตที่ดีของตัว ETL นะครับ ตัวไว้เองก็เลยมีแผนที่จะนำบริษัทนี้เนี่ยเข้าจดทะเบียนนะครับในอีก2ปีข้างหน้านะครับเรายังคงคาดการกำไรในปี 63-64 อยู่ที่179ล้านแล้วก็202ล้านบาทนะครับซึ่งทำนิวไฮต่อเนื่อง2ปีติดต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานเราให้ไว้ที่ 6.20 บาทนะครับ
ต่อที่สวัสดิ์นะครับ หากเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวนะครับรวมถึงการร่วมทำธุรกิจกับธนาคารออมสินนะครับโดยธนาคารออมสินจะเข้ามาถือหุ้นในสัดส่วนไม่เกิน 49% นะครับในบริษัทเงินสดทันใจ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของสวัสดิ์นะครับจะทำสินเชื่อเติบโตสูงนะครับ โดยทางสวัสดิ์นะครับตั้งว่าจะปล่อยสินเชื่อปี 64 นะครับเพิ่ม 20-30% ถึงแม้คาดว่าสินเชื่อในไตรมาส 4 จะเติบโตสูงที่สุดของปีนะครับและทำให้รายได้เพิ่มสูงขึ้นแต่ไตรมาส 4 นะครับคาดว่าสวัสดิ์นะครับจะกลับมาตั้งสำรองปกตินะครับหลังจากไตรมาส 3 มีการกลับสำรองเป็นรายได้นะครับซึ่งทำให้คาดว่ากำไรไตรมาส 4 นะครับอาจจะทรงตัว Q on Q ได้นะครับ ยังคงประมาณการกำไรปี 63-64 ไว้เหมือนเดิมนะครับที่ปี 63 คาดว่าจะมีกำไร 4,300 ล้านนะครับแล้วก็ปี 64 นะครับ 4,400 ล้านนะครับ ถึงแม้ว่าจะคาดว่าปี 64 สินเชื่อจะขยายตัวมากนะครับแต่ผลตอบแทนสินเชื่อที่ลดลงนะครับจะทำให้กำไรเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับราคาหุ้นในปัจจุบันสูงกว่าราคาพื้นฐานที่59 บาทไปแล้วนะครับปรับลดคำแนะนำลงเป็นขายนะครับจากเดิมที่แนะนำทยอยซื้อนะครับ
ครับต่อในส่วนของทองคำนะครับทองคำเมื่อวานนี้นะครับหลังจากมีรายงานประชุมเฟดออกมานะครับว่าคงอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ 0 ถึง 0.25 ตามที่คาดนะครับแล้วก็ ยัง point หลักของเมื่อวานนี้คีย์สำคัญเลยคือการที่ทางเฟดก็มาพูดครับว่ายังคงการดำเนินหน้าโปรแกรมในการซื้อพันธบัตรต่อนะครับผมจนกว่าจะทางตัวเศรษฐกิจเนี่ยหรือว่าทางอัตราการว่างงานจะฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็เป็น point หลักครับที่เราก็มองว่าทำให้ทองคำก็ดีดตัวขึ้นมาได้ซึ่งถ้าจำได้นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางฝั่งของแบงก์ชาติทางยุโรปเนี่ย ก็มีการ คงอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการดำเนินตัวนโยบายในการเข้าซื้อพันธบัตรเนี่ยในการพยุงในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยนะครับเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าโดยการที่เฟดเนี่ยเดินในแดนเดียวกันกับทาง ECB เนี่ยก็ทำให้ตัวทองคำเนี่ยก็รับประโยชน์ไปในแง่ของการที่เม็ดเงินจะไหลเข้ามานะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะครับก็ตัวทองคำก็ตอบรับในเชิงบวกไปนะครับเมื่อวานนี้ตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ออกมาหดตัวนะครับ ประมาณ 0.1% นะครับผม เมื่อวานนี้ก็ทำให้ตัวทองคำตัวประมาณ 1.1% นะครับขออภัยก็ทำให้ตัวทองคำนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการดีดตัวขึ้นไปนะครับผ่านแนวต้านสำคัญก็คือสามารถยืนเหนือ 1855 ได้ นะครับตอนนี้ก็มาทำฐานใหม่ครับพยายามยืนอยู่แถว 1865 นะครับ สำหรับแนวโน้มระยะสั้นนะครับเราก็ยังคงให้มุมมองเชิงบวกต่อทองคำนะครับเราก็มองว่าการปรับตัวขึ้นของทองคำครั้งนี้เนี่ยก็คือขึ้นตาม sentiment นะครับในแง่ของการที่เฟดเนี่ยเขาก็ให้มุมมองตามที่ตลาดได้คาดไว้นะครับและในส่วนของตัวดอลลาร์ที่ยังคงอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับปัจจุบันตัว dollar index เนี่ยก็คืออ่อนค่าลงมาในช่วงเวลาประมาณ2ปีครึ่งแล้วนะครับก็เป็นทำจุดต่ำสุดใหม่ นะครับก็ทำให้ตัว2ปัจจัยนี้เป็นตัวแรงหนุนในเชิง sentiment ให้กับตัวทองคำนะครับถึงแม้ว่าตัวแรงซื้อจากทาง SPDR ก็ยังคงไม่ได้เข้ามานะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะเทรดตาม sentiment ไปก่อนนะครับสำหรับเทรดระยะสั้นเนี่ยเราก็ยังคงมองว่ายังเป็นฝั่ง long ที่ได้เปรียบอยู่นะครับเราแนะนำ day trade เป็นเทรด trading long นะครับในกรอบ 1855 ถึง 1875 นะครับสำหรับตัว GOZ20 นะครับสำหรับใครที่เล่นยาวหน่อยนะครับเราแนะนำให้เปิด trend trade ได้แล้วนะครับตอนนี้เป็นตั้งเปิด long ที่ 1865 นะครับแล้วก็ตั้งจุด take profit ระยะสั้นไปก่อนนะครับที่ 1885 นะครับแล้วก็ตั้งจุด stop loss นะครับทุกครั้งนะครับแล้วก็จุดที่เรามองไว้ว่าเป็นจุด stop loss เนี่ยก็คือเมื่อราคาลงต่ำกว่า 1855 อีกครั้งนึงอาจจะยอมตัดขาดทุนไปก่อนนะครับ สำหรับตัว spread ระหว่างตัว spot กับตัวฟิวเจอร์นะครับตอนนี้อยู่ประมาณ2เหรียญครับ สำหรับมุมมองตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ